สวัสดีค่ะทุกท่าน ช่วงนี้ต้องเรียกว่าฝนซาฟ้าโปร่งอากาศดีแล้วนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ออกมาดูที่ดินกันได้แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้แบบว่าบรรยากาศดีมาก ต้องเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว วันนี้พี่จอมพาน้องลูกค้าเข้ามาดูแปลงที่ดินที่สนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตนะคะ แปลงที่ดินชุดนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความพร้อมค่ะ เพราะว่าหน้าแปลงเนาะหน้าแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ถนนคอนกรีตกว้างถึง 9 เมตร แล้วก็ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะคะ สะดวกมากค่ะนะคะ อันนี้คือที่ดินด้านหลังสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตนครนายก แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ 9 กับแปลงที่ 10 ด้านหลังเป็นน้ำนะเป็นคูน้ำบรรยากาศดีมาก ใครชอบที่ดินติดน้ำนะคะทักหาพี่จอมเลยค่ะนะคะ ที่ดินนอร์ทเทิร์นรังสิตวังน้อยค่ะ ด้านหลังติดน้ำทุกแปลงนะคะ ตอนนี้น้องลูกค้าพี่จอมมาแล้วเท่มากเลยอ่ะน้องเท่มากเลยแบบเหมือนแบบว่า เหมือนนักกีฬาแบบว่าม้าแข่งอ่ะทุกคน น้องเท่มากเลยเหมือนนักกีฬาทีมชาติเลยอ่ะ